ครับสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นไดโนเสาร์ออกไข่นะครับ เป็นซีรีส์ Dino Valley นะ เหมือนกับชุดที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ที่ว่าเป็นไทรเซราทอปนะ แต่ตัวนั้นออกไข่ไม่ได้ แต่มางวดนี้ออกไข่ได้ มีทั้งหมดสองสีนะ เขียวกับน้ำตาล เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆ คอยาวๆ ข้างหลังก็จะมีที่ปลดก่อนนะ เราก็มาปลดก่อน อ่า ปลดตัวออกปลดหางออกก่อน ส่วนไดโนเสาร์นี้ก็ยังมีมีแกนนะ มีแกน เราก็ต้องปลดออกด้วยตรงนี้ อืม ข้างล่างก็ยังมีที่ช่องใส่ฐานเหมือนเดิม ดูจากขนาดแล้วก็คงจะสามก้อน อ่า ยังใช้ถ่าน สอง เอ สามก้อนนะ เป็นตัวขับพลังงาน ยังหาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นใหญ่ๆนะ หรือตามห้างก็น่าจะมีอยู่ อืม วิธีต่อก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังมีไฟให้ที่คอ เป็นภาพคล้ายๆกับว่าเป็นภาพฉายสไลด์นะ ลงคอเหมือนเดิม รู้สึกว่าเซตนี้จะมาขยับหัวขยับหางไม่ได้นะ มาเป็นดุ้นทั้งตัวเลยไง เพราะว่าผมดูแล้วขยับหัวขยับหางไม่ได้ สวิตช์ก็อยู่ข้างๆนะ อยู่จุดเดิมเลย ไข่ก็ยังให้มาสองฟองเอง ครับ ไม่ได้ให้มาสามฟองนะ เหมือนเซตทั่วๆไป เดี๋ยวนะ อ่า อ่า ออกแล้ว อ่ะ ติด ขยับเร็วนะ ขยับเร็วออกไข่เร็วอยู่ ตัวนี้เดี๋ยวเราให้ออกไข่อีกฟองนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนสถานที่เล่นกันกันดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เอาละครับ ผมก็จะมาลองเล่นให้ดูอีกทีนึงนะ ก่อนอื่นก็ใส่ไข่ลงไปก่อนนะครับ ตรงช่องนี้นะ แล้วก็กดสวิตช์ อ่า ออกมาแล้ว รวดเร็วทันใจดี รู้สึกว่าเซตนี้ออกไข่เร็วนะ บางทีก็ออกไข่นะ บางทีก็ไม่ออกไข่ ก็แล้วแต่จังหวะมันนะ รู้สึกว่าหางกับคอนี่ขยับไม่ได้นะ แต่ แต่ไฟก็ยังมาให้นะ ที่ตาที่ลิ้นด้วย แล้วก็มีภาพฉายสไลด์ตรงคอให้ มาเหมือนกับชุดก่อนๆทั่วๆไปที่ผมเคยรีวิวนะ เซตนี้ก็ยังหาซื้อได้ตาม ห้างนะครับ หรือตามร้านขายของเล่นใหญ่ๆนะ ก็ลองไปหาเดินดูนะครับ เซตนี้เหมาะกับเด็กๆนะ เด็กๆเลย คลิปหน้าก็กลับมาเจอกันใหม่อีกนะครับ